สวัสดีครับผม พบกันกับยำมะแรงครับผม กับอาหารแรง เดี๋ยวเบิ่งครับ อาหารแรงเฮามื้อนี้สิมีหยังแหน่ นี่ครับพี่น้องอาหารแรงเฮามีหอยแมงภู่ครับมื้อนี้ ครับใส่ย่างพี่น้อง
ค่ะสดบ่ได้บัด
อันนี้ขัวดักแด้ ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้อง ต้มปลานิล นี่ครับผม ต้มปลานิลแล้วก็แก้วบอง อาหารหลายครับมื้อนี้ <laughs> อันนั้นแก้วบองเหือน ผักเฮาก็มีผักกะยอดผักกระถิน เอาครับมาเด้อกินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนมากินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้แซ่บๆน้ำกัน นี่ครับผม
กินตรงนี้ไหม
น้ำตาแตกเลย
นี่แมงดา
โอเค
ไม่แห้ง
มาครับมากินข้าวครับผม
อากาศร้อนอากาศร้อนใจเย็น
เปียกมัน
คนกินตายเองขายติดคุกเลย
ไม่ไหว
แบบสโลแกน
นี่ นี่ปู เนี่ย
เป็นสัญญา
มาโอ้ มามาพี่น้องแซ่บๆต้มปลากระแซ่บ ปลาเปื่อยแล้วมันเป็นเปื่อยเปื่อยแบบ
ทุกคนกินส้มตำก็ไม่ค่อยสด
มัน มันไปได้อรรถรสบ่ อืม ต้มตำก็แซ่บ
กินมันแห้ง
สดน้ำเลยด้วย
ต้มตำก็แซ่บ มันหอมไปทีเนาะ
เนี่ย
คุยบองมาแดง คุยบองมาแดงไปพวกเผ็ด คือเมื่อไหร่มัน ถึงใส่แล้ว
ตอนแรกเนี่ย
ไม่ได้กินโดน ไม่ได้กินโดนว่าคือต้องแซ่บ ขาต้องมัน
เอาคือว่าเขาปิดทางให้
หมุนไปแล้ว
หมดแล้ว
ร้อยนะ ร้อยต่อไป
ลูก
อืม อ่าโทษ น้อง
กินข้าวหน่อยๆเนี่ย
มา น้อง
กินไปข้ามเดียวนี่
มันมันกินเร็วนั่นเอง ไม่ กินเร็วแต่กินอย่างเออ มันกินไหม ไปกินเร็ว
พี่เต้นสิกิน กินข้าวหน่อยแล้วออกก็มู
อืม ไม่ได้กระแทก
คือหัวแมงดา จำเป๊ะจำเป๊ะ
ขาหัวหาโต
สามตัวยี่สิบบาท
เดี๋ยวคือหลับยังสนุก
ถูกแล้ว
ทำมาคงก็ได้
เยอะ
นี่ก็เก็ตเนื้อดักแด้นี่เหงา อย่างน้อย มันที่สู้เขาไม่ได้
ว่า
มากหรือวะ
ซีอิ่มมาละกินได้นานนะ
คือเบิดแล้ว
ไม่ได้
มันเห็นห้อยนี้ ก็เสีย ไม่ไม่เงี้ย ก็เสีย
เนี่ยเบียดเบิร์ละ อิ่มเหรอ
โทรไปถามไปใครกันหน้าบ้านมาก่อน แต่ไม่บอกก่อนแล้ว เอา เมื่อวานที่เรียน ในงานอายุอ้างกล้องเราคือคอมเมนต์ไปหามันแน่คนอื่นเขามีก็หรอก
เอีย
คอมเมนต์โพสต์อิตุลี
อ๋อ ว่าเนี่ย โอ้ยเนี่ยอยู่อ่างทอง
คนอื่นคนอื่นเขาเมนต์ไปหรอกแล้ว ธรรมดา
มีแต่คอมเมนต์อ่ะ
ผู้ใด
มันสูง
ครับ
ธรรมดา
ต่อไปแล้วสิว่าคอมเมนต์ด่าไปแพร่อะ
อืม
ลงมาได้แล้ว
อืมอืม
ไอ้ที่มันเป็นอะไรติดตามมันหมูเด้งเกินอ่ะ
อืม
โอ้ยกิ๊กเกาจะไปพูด
อืมคลิปเก่าแล้วแน่เดี๋ยว เล่นไปกับคลิปเก่าแล้ว นะครับ
โทรมาแต่หกโมง
ไปเร็วเอ๊ะ
มันแล้วโมง
โอ้ คุณปล่อยเหตุ ที่เปิดให้ซีเอ็มบาทต่อ
แล้วไม่มา โอ้ยโพสมันจะเดือนที่แล้วเฮ็ดก่อนหมู่
พอนะ โอ้ไม่มองเลย
ไว้นั่นแหละ เป็นแล้ว
เย่โอ้กินไปเลย
สงกรานต์เขาจะเลยกลับบ้านก็คือในกลุ่ม แล้วก็เดินน่ะ นั่นนั่นเด้อ
เรา แต่ตัวสิบสี่วัน
งานคอ
เขาก็เด็ดก่อนไงนั้นบอก ตอนที่ถามไว้ว่าจะกินผักกระเฉดไม่กินหมดเลย
เออ เห็นมีอยู่สองสามกอเอง
โอ้ความข้ออยู่
<coughs> กระเฉด
โอ้ย สาบาท ปากคออะไรมีอยู่รอบ
เหรอ
รอบสวน
ไม่ควรจะสดแบบ
นี่แค่ใส่ใบมอนเองนะเนี่ย ยอดมอนเองนะเนี่ย
ก็ใส่กัญชาจะแค่ไหน
ยอดมอนมันเบอรี่แล้วเนี่ย
นี่ไหม
วัดงานไม่ใช่แล้ว
ยินเรียกจน ไอเบิร์นโจก
ไม่ใช่ปัญหา
ยี่ห้อ คนก็อยากมาลงกีเนาะ
จะสดเทียนี่น้ำตาซึม ซึ่ง
อยากไหม
ซึ่งแห้งอะไร
อืมมันก็ต้องเปียกเนี่ย
แบ่งไปกินน้ำแม่เลย
ว่ากระดองปู
อ่า
เป็นละกินปู
เวลากินกับปู
พวกกินบนผ่านเลย
เดี๋ยว
หยุดรับทานเนี่ย
หมูผักมากครับ
ว่าแม่นก่อนถึงจะมีหน่อยสิกบันวะ
พอว่ะ
กินปูล่าสุดตอนไหน
ยำดีว่ะ
เอาไปย่ำ อาจจะเป็นเรา
แต่ว่า
กระโดดเกิด
เมื่อนั้น เมื่อนั้นก็เจ็บแบบหาที่ได้อยู่ใต้นี่ล่ะ
ใช่ของเรา
อยู่ในใน
ใช่ของเรา
ที่ซื้อซื้อเลขท้ายมันสามเจ็ดสามถึงมันออกสองเจ็ดสอง
มีรูปในหลวงปะ
ผมดูไป
มัน
บ้า
ให้มันตายแล้ว
สุดยอด
ดีเดมันอยู่ในในถ้ามันอยู่ข้างนอกเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ถึงงับเลย
แบบว่าไปนั่ง นั่งไป
อีนี่กัดคายหมดเลยว่าลูกคนหานี่
ไอ้ไก่ นั่หา นั่หาไก่บักกีล่ะ หมองไก่บักกีมันหายไปไหนวะเราไปเสียงใส่
ยังไม่ลงโพสท่าทางเลย
หนูมันกระลากไปไหนเนาะมันตัวหน่อยๆนึงเอง เงินมันเท่าไหร่
ผมพยับเนี่ย
มันยืดยุ่น มันยืดยุ่นเหรอ
มันจกออกจากกระเป๋า
ที่แรกมองไก่บักกีอยู่นี่เหรอ กินกระดุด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 เข้าไปเลยค่ะ มันที่แรกก็เดี๋ยวเห็นด้วย พวกของมันขาขากลางขาทางนี้เนาะ ก็เลยถือไปดูกองแนวมาเคลียร์เอา
นานแล้วนะที่ไม่ได้เสียน้ำตามา
พอรถเคลียร์มาพออะไรไม่เคลียร์มามันจะไปใส่บาน้องไก่หายไปใส่บา
นานแล้วนะที่ไม่เคยเสียน้ำตาบอกเลย
คุณเขาไปทางในหลังลำโพง ไว้ใส่
หยุดบ่ได้
ดูไว้ มันต้องกดบ้างตอนอะไรนะ
ก็ตัวเป็นเส้นใจของเขา
แม่เป็นคนผัวเองว่าแม่เหรอ
ถ้าข้างเอาไว้นะ น้องตะไคร้ตะไคร้ที่มันโต
แมว
ต้องไฟที่ดี เดี๋ยวรอกินเดี๋ยว
เอาหวานแก้เผ็ด แก้เผ็ดนะมะม่วงสุกครับ
เด็กตัวเขาบอกว่าจิ้มแจ่ว
มองท่านมองสูงที่เขาจะผ่านเนี่ย
ม่วงสุกครับ เผ็ดตั้งแต่
เดี๋ยวเรามึงกันลงไปหัวเรื่องเดือนก็บอกมึงไว้ เดี๋ยวมันหวาน
เอาพี่น้อง
ไปสอบเบิ่ง
ไปสอบเบอร์ดีกว่า
เอากระมังมาเทศเนาะ
เนี่ยอย่างนี้เนี่ยบอกน้องเลย
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้สมีก่อน มากดไลค์แชร์กดแชร์กดติดตามให้น้ำให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้สมีสวัสดีครับผม